โอเคครับวันนี้มาปิดจ็อบของลูกค้า โคราชนะครับเดี๋ยว เรามาเทสกันอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อความมั่นใจ ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้าโคราชมาไกลไม่ใช่อะไรครับ มาดู หน้าตา ยี่ห้อ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันยี่ห้ออะไรผมก็ไม่เคยเจอแต่ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็น น่าจะเป็นสลิมเมด แผง control เก่า ตัวนี้ครับ ทุกตัวทุกยี่ห้อ สั่งให้ได้ครับแต่ว่าเราต้องการดูหน้าตาแผงเก่าแล้วก็ต้องสั่งให้ ใกล้เคียงให้มากที่สุด คือให้ใช้งานได้ครับเพราะปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วพวกเครื่องพวกนี้ก็ มันมาจากโรงงานเดียวกันหมดนะครับ โอเคต่อแจ็คอะไรเรียบร้อยนะครับที่สำคัญก็คือ ทุกตัวทุกแจ็คนะครับควรต่อให้ตรงให้ครบก่อนแล้วก็สังเกตว่าแน่นพอที่เราจะเริ่มการเทสนะครับ แผง control นะครับ จากเทียบกับแผงเก่า เทียบกับแผงเก่านะครับ มา รู้สึกว่าค่อนข้างอย่าเละ ตุ้มเป๊ะไปหน่อย แต่ก็ แผงใหม่เราก็ใช้งานได้แล้ว เรียบร้อย เรามาจ่ายไฟ มาดูหน้าตา โอเค ผมไม่เข้าใจความหมายมัน ตอนเมื่อกี้แต่ก็ โอเค มาเทสดูครับ ว่ามันบอกถึงอะไร โอเค ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวเรามา เพิ่มความเร็ว Control ปกตินะครับทุกอย่าง ใช้งานได้ความเร็วก็ เพิ่มลดได้นะครับส่วนความชันก็ โอเค ขึ้นลงปกตินะครับ ไอตัวที่ test ก็เป็น Slimate เหมือนกันแต่ว่าแผง control คนละตัวกันนะครับคนละอย่างกันเลยคนละแนวกันเลยครับ โอเค ขอปิดจ็อบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณลูกค้าโคราช คุณพี่สิงหานะครับ โอเควันนี้ขอ ปิดการถ่ายทอด วิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ